คนก็เช็คจำนวนก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าคนพอดีเออ
อ๋อ
แต่ไม่รวมคุณยายภาษานะเพราะคุณยายภาษาต้องเสียอยู่แล้วสามร้อย
ก็ยำเนี่ย
บ่ได้เด้อคุณยายภาษามีเพียงสามร้อยบาทคือเก่า
เอาสามร้อยทำไมไม่มี
เออเอาแล้วเอาผ้ามาหอยโอ้โหมีการเล่นของกันด้วยนะ
มันต้องมีสิ
โอ้โห
มีการใช้พระใช้อะไรโอ้โหทั้งพระทั้งตะกรุดมาแล้วครับวายุ
ยอมือใส่หัวเหรอ
ทั้งพระทั้งตะกรุดเออมาแล้ว
เนี่ย
เราเริ่มจากคนแรกเลยนะครับเป็น อ่าคุณพ่อนะฮะคุณพ่อตุยมามาจับก่อนเลยครับมา
ลูกไงไง
อ่ะย่างย่างมาหาพ่อเออ
โอเค เดี๋ยวเดินไปเลยเอาไปถือ
ไป
ยืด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 หน่อย
ถือเอ
เออให้พ่อจับให้พ่อจับ
อ บอให้พ่อยื่นไปให้พ่อลุกคืนลุกคืนเออ
เออ
คนก่อนเนาะ
มานะครับเบอร์แรก
อ่ะคนก่อนคนก่อน
จับมาแล้วมาให้พิธีกรเลยมา
เอาเบอร์แรกเบอร์แรกลุ้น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 
แทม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 แท
แทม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 
ม
ใครจะเป็นเจ้าของ
เบอร์อะไรเอ่ย เบอร์อะไรเอ่ย
เบอร์ เบอร์หนึ่ง
เบอร์อะไรเอ่ย
เบอร์หก
พ่อใหญ่บ่เดี๋ยวก่อนจะพาไป
เบอร์ เบอร์ เบอร์ประหยัดไฟเบอร์
ห้า
เบอร์ห้า มาเลยมาคุณพ่อ
ใครเป็นเจ้าของเบอร์ห้า
เออ
ไม่รู้
เออมาแท่งก็ได้มาโอเค
อ๋อ
เอาเดี๋ยวมันต้องมีเจ้าของแม่เบอร์ห้ามันต้องมีเจ้าของ
มีมีแท่งเป็นเจ้าของเออมามา
อ๋อ
เอาพ่อ
มา
พิธีก่อนลงเนาะ
ไปพ่อใหญ่
โอเค พ่อขึ้นมาเชิญเออบนเวทีเลยครับตอนนี้เออโอเค
ไปเนี่ย ไป
อาจารย์หัวที่วันนี้
ออกไปแล้วรางวัลใหญ่
โอ้ ทองเลยอ่ะ
เทสเทส
อ่า
เทสหล่นออกไปนะครับเบอร์ห้านะคร
อ่ะคุณพ่อมองกัล้องด้วยค่ะ
บ ครูแท่งนะครับ กับคุณพ่อตุยนะครับ
โอเคค่ะเออ
อ่า เอาพ่อใหญ่เดี๋ยวพาไปต้องจับต่อดิ
เออพ่อจับต่อ
พ่อใหญ่ต้องจับต่อดิครับ
ขอแท่ง
เออไม่ใช่แท่งแท่งจับต่อเออแท่งจับต่อ
อ๋อคุณแท่งคุณแท่งคุณแท่ง เออ
อ่าพ่อได้แล้วนะคะตุนไว้แล้วอ่า
เออ
ต่อไปก็เป็น
เออใช่เหรอวะใช่คุณแท่งเหรอวะพ่อเป็นพ่อใหญ่หมดวะ
ไม่ก็นี่ไงพ่อ
อ๋อใช่ใช่เออเออ
เอ อ
ต่อไป
อ๋อพ่อใหญ่คุณแท่งใช่
เป็นพิธีกรครับคุณครูธีรพลหรือครูแท่งนั่นเอง
ครับคุณแท่งเป็นคนใหญ่
แทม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 แท
อ่ะ แอม
ยกยกขึ้นเออแท
มแทมแทมแท ม่
ง
มาเดินลูก
ครูแท่งนี้ต้องเอา
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เดี๋ยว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 เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม
มาแล้วตอนนี้อยู่กับคุณครูแท่งนะฮะแทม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 
เพราะครูแท่งขาด
แทมแทมแท
ครูแท่งครูแท่งขาดคนต้องหงอนข้างด้วยนะ
ม
เออ
เบอร์
เบอร์สาม
เออ
คิสโลโดลาโดเบอร์
เบอร์เจ็ด
หนึ่ง
เบอร์เจ
เจ็ด็เอาไป
ดเซเว่น
โอ้ ของใครอ่ะ
ของน้องวายุ
ใครเป็นเจ้าของเบอร์เจ็ด
ของน้องพายุ
น้องวายุ
เอา
มา
เอาเดี๋ยวของใครเบอร์เจ็ด
อ๋อ
อ่ะ
ของพี่ไทยเหรอ
เออของแม่ก็ได้มาเออ
อ๋อ
เอาไปพี่ เอาล่องแหงกำลังไข่อยู่
ไม่เป็นไรเนี่ยหนูถ่ายอยู่
เออ ของยี่ห้อแห้งเบอร์ห้าเอาเรียว
โอ้
มา ของคุณแม่ก็ได้มา
อ่ะ อ่ะคุณแม่จะไป
อ่ามาแล้วครับ
เอาแล้วหนูถ่ายอยู่แม่หนูถ่ายอยู่นี่มา
โชคดีจังเลยไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรเออ
มาแล้ว อ่ะมายืนตรงกลางตรงนี้ค่ะ จะได้เห็นสวยๆ
คุณยายเป็นบอกภูมิสูงเลยสิ
อ่าโอเคค่ะ
คุณเลี้ยวเบิ้งอยู่เดินนี่
โอเค
มันจะเป็นมะละกอแล้วมะละกอสุกหรือเปล่าวะ
เย
อ่าต่ออ่าพิธี
เออไม่ใช่
้
กรทำหน้าที่ต่อค่ะ
แล้วมันบอก เออ เอาเอา เอาคุณพี่คุณพี่จับต่อคุณพี่จับต่อ
ต่อมาเป็นคุณแม่แสง
เออ
เออคุณพี่จับต่อ
นะครับเออ เออแสงจันทร์มีเพียนเอออ่ายกขึ้นเดี๋ยวเขย่าก่อนเดี๋ยวเออ
เออ
อ่าขอสอบถามหน่อยคุณแม่อยากได้เบอร์อะไรครับ
อยากได้เบอร์หนึ่ง
เอออยากได้เบอร์หนึ่งเออ
อยากได้เบอร์หนึ่ง
จะมีเงินอยู่
เออตอนนี้ล้วงไปแล้วครับ
อ้าวเบอร์หนึ่งมันอ่างเปานี่หว่า
เอ
เออ
เฮ้ยกูอยากจับ
อ
เออ
มา
อยาก มันมีอ่างเปานี่วะอ่างเปานี่วะเบอร์หนึ่งเนี่ย
ตอนนี้ฉลาก ตอนนี้ฉลากอยู่กับ
เอ้
ตอนนี้ฉลากอยู่กับพิธีกรนะฮะตอนนี้
ย
อ่ะลุ้นกัน
เดี๋ยวก่อน
แทมแทแทมแทมแทม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพิธีกรนี่แบบ
เดี๋ยว
ครับ
ไอเดี๋ยวก่อน
เอ
พิธีกรนี่มันจะมันมันจะมัน
อ
มันจะคอคอรับชันหรือเปล่าวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออ
ไม่มีโปร่งใสครับโปร่งใสอ่า
ใส่เนาะ
อ่า
ตอนนี้ฉลากอยู่กับในมือพิธีกรแล้ว
เอาใช่ไงเนี่ย
โอเคโอเค
คุณแม่อยากได้เบอร์อะไรนะครับ
อยากได้เบอร์หนึ่ง
เอออยากได้เบอร์หนึ่ง
ของอาจารย์เบอร์หนึ่ง
แทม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 เบอร์
อะไรนะ
เบอร์
เบอร์ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่เบอร์หนึ่ง
เบอร์ไหนลูก เบอร์สามครั
เอ๊ะ
เอาไป เอาหมอนข้างไป
บ
น้องไทยนี่ไหนน้องไทย
หมอนข้างเป็นของคุณครูฝ้ายนั่นเอง
อ่า โอเคหนูเล่นถ่ายวิดีโอแล้วทีนี้ถ้าจะถ่ายภาพก็จะกดปุ่มสีขาวนะลูกนี่คือถ่ายรูปนะ
เบอร์สาม อ่า เรียนเชิญคุณครูฝ้ายมามอบรางวัลให้กับคุณแม่ด้วยนะครับอ่ามาแล้ว
ได้ค่ะเออ
เอาของของของพี่ฝ้ายเหรอเบอร์สามเอา
ใช่ ค่ะ เออ
ของพี่ฝ้าย
อ่ะคุณแม่รับนะคะ
เออ
อ่า
เอารับไปครับเบอร์สาม
ถ่ายรูป เออ
อ่าเข้าหน้าหนาวพอดีกอดหมอนข้างนี่
เออ
แต่ว่ากับพี่ครูที่แม่ต้องหน่อย
หมอนใบนี้ไม่ใช่ธรรมดาครับ
นี่
สั่งซื้อมาจากนิวซีแลนด์
อ่า
โอ้มาไกลนะครับโอ้
เยเด เยเด นิวซีแลนด์เลยว่า
อ่าต่อไป
อ้าวต่อไปพี่ฝ้ายจับตัว
อ่า
อ้าวเดี๋ยวคนฉลาดก็ยกขึ้นสูงวายุเออ
พี่ฝ้ายจับ ยกขึ้นสูงๆเพราะว่ามันจะมีคอร์รัปชัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอ่าคุณครูฝ้ายอยากได้เบอร์อะไรครับ
อันนี้ทั้งทั้งข้อนะ
อยากได้เบอร์สี่
อยากได้เบอร์สี่เอ้ย
อ่า
เบอร์สี่
เป็นของที่น่ารุ้นมากเลยเบอร์สี่
อยากรู้ว่าเป็นอะไร
เบอร์สี่ที่บอกว่าบักตนใช่ไหมครับประมาณบักตนเฮ้ย
ตัว
อาจจะเป็นมะพร้าวก็ได้ มาแล้วจับมาแล้วตอนนี้ฉลากอยู่กับพิธีกรนะฮะตอนนี้แทมแทแทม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  แท
มันเชื่อได้ไหมเนี่ยมันไม่มีมีทั้งภาพไม่มีทั้งรูปมัน
ม เบอร์ เบอร์เบอร์อะไรลูก
ขอรับ
เบอร์สอ
เบอร์สอง
งของสิริกา ร
เบอร์สองเอาพี่พี่พี่ไป
เออขอเชิญคุณสิริการคนฉลาดมามอบรางวัลให้กับคุณครูฝ้ายด้วยเอ
อ่าอ่า
อเออเอาคุณครูถ่ายรูป เออขอเสียงปรบมือหน่อยคร
ปรบมือเลยครั
บเอ
บขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
อ รางวัลใหญ่เรายังไม่แตกเลย
ติดยางครับ
ต่อไปก็เชิญคุณสิริการหรือน้องปายของเราในจับฉลากเดี๋ยวก่อนจับเดี๋ยวจะพึ่งก่อนจับขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับว่าคุณน้องปายนี่อยากได้เบอร์อะไร
ครับ
เอาเบอร์หนึ่ง
อยากได้เบอร์หนึ่งเออเบอร์หนึ่งเออ อาชูขึ้นสูงเออ
มันมีความรู้สึกว่าเบอร์หนึ่งจะออกยังไงเนี่ย
จับมาแล้วตอนนี้ฉลากอยู่กับพิธีกรครับแทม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 เบอร์
จะออก
เบอร์เบอร์อะไรลูก
เบอร์หก
เบอร์เก้า
เก้าของหน้าโอม
ของน้าโอมของเรานั่นเอ
ของหน้าโอ ม
นะ
ของหน้าโอม
งโอ
เอ้อ
ย
เนี่ย
เออ
เนี่ย
แบบนี้เบอร์หนึ่งเรามีสิทธิ์
เออ
เออ
นะเนี่ย
เออ
โอ้มีสิทธิ์เยอะ
ยัง ยัง
มีสิทธิ์
มากเลยนะ
มีลุ้น
นะเนี่ย
เนี่ย
ยังมีลุ้น
เอ ออ่ามอบรับมอบนะคะ
ขอบคุณครับ
เออ
อ่า ต้องมองกันไหน
ชับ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 
โอเค
ขอเสียงปรบมือเลยครับอ่า
ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นคุณน้าโอมนะครับขึ้นมาจับฉลาก
เอาหยิบเอาบัดนี้อยากได้เบอร์อะไร
น้าโอมอยากได้เบอร์อะไรเอ่ย
อ่า เบอร์ไม่อยากได้อยากได้
เอ้
เล็ก
อ่าล่ะ
ยต้องมีในใจซะแล้วครับตอนนี้
เล็ก
เออ
นี่
เฮ้ยอาจจะเป็นทอง
เออ
มันใหญ่ไปนี่มันใหญ่ไปนี่
เออ วัตโต
เออ
นี่นี่
เอาจับแล้วครับตอนนี้มา
นี่แล้วมันม้วนดีจัง
เออ
เออ
เอ้ย
มาฉลากให้พิธีกรเลยครับตอนนี้
เอ้ ย ม้วนดี
ตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้ว
อ่
ม้วนดี
เออ
า
มาก
แทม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 แท
มาได้แดมแทมแทม
เสร็จแล้ว
มแทมแทมแท
เสร็จแล้ว
ม
เสร็จแล้ว
เบอร์
โอ้
เบอร์หกของน้องวายุนั่นเองมา
โอ้
น้องวายุน้องวายุเออหอมแก้มไปหนึ่งทีอ่ะมอบให้คุณน้าโอมน้องมาถ่ายรูปขยับมาหน่อยเออมาดิ
อ้าวอ่ะมอบมอบ อ่ะถ่ายเมื่อเยอะไหม
กูหยิบผิดอันนี้เนี่ยไอ้นี่อะไรกู
อ่า
แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ขยับไปขยับไป
อ่ะอย่าพานะโอมลูกโอเคค่ะมองกล้องเลยนะค
เออเบอร์หก
เอามองกล้องมองกล้องอ่ะ
ะ
ตอนนี้ฉลากมันก็
โอเคค่
เหลือน้
ไม่ใช่
ะ
อยลงซะ
รู้แล้ว
ใครของใครยังไม่ออกบ้างพิธีกรคะ
อ่าตอนนี้ก็ของอ่า ไม่ใช่ครับอันนี้ก็ของอาจารย์ของน้องทายแล้วก็ของ
รู้แล้ว รู้แล้ว
ของแม่หรือเปล่า อันนึง
คุณแม่หยิบไปแล้ว
ของพ่อ
คุณคุณพ่อ
ใช่พ่อ
คุณพ่อยังไม่ได้มอบ
เอ
เออ
รับแต่ยังไม่ได้มอบ
เออ
อ อย่าเพิ่งจับนะ
อ่ะ
คุณแม่
ต่อไปน้องวายุจะเป็นคนจับ
เอาจับนะ
เหลือเหลืออาจารย์ตัวเนี้ยอาจารย์
เออของน้องวายุอันดี
เออ
อาจารย์เบอร์หนึ่ง
เออ
อ่ะอ่ะสาธุสาธุใส่หัวกับลูกเออ
ชิยุ
โอ้
ชิยุฟังพูดดีไหม
ย
เดี๋ยว
เอาเหยียบไหม
น้องวายุอยากได้เบอร์อะไรเอ่ยครับ
หนึ่ง
เอ
ชิยุ
อ
เออ
ชิยุ
ก่อนจะจับขอให้แนะนำตัวก่อนได้ไหมครับ
ชิ
ได
อ่
้ค่ะ
ครับ
าเด็กชายอะไรเรียนอยู่อะไร
เด็กชายทันชัยพงศ์ศรีบุตรครับ
ชื่อเล่นชื่อ
น้องวายุ
อ่าเรียนอยู่โรงเรียนอะไรเอ่ย
บ้านหนองนาไฮโนสา
บ
อยู่ชั้นป
ู
สอง
คุณครูประจำชั้น
ครับเด้อลูก
คุณครูประจำชั้นชื่อว่าอะไร
คุณครูหญิงครับ
ครับเด้อลูก
เออ
เออ
พี่ยุพี่ยุพี่ยุ
เออ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังกูฟังกู
เดี๋ยว
ยุ
ไม่ฟังอะไรแล้ว
วายุน้องวายุฟังก่อน
ยุ ยุเดี๋ยวเดี๋ยว ฟังกูก่อน มันที่เป็นเนียนๆเลยอันนั้นมึงพี่นี่ไอ้เหี้ย กูหยิบหยิบจื้อมันเป็นเนียนเลยเนี่ยเอาหยิบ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 
ฮะ
อ้าว
อ้าว อ๋อ
เฮ้ยไม่ได้ดูไม่ได้ดู
ไม่มองไม่ไม่มองไม่มองเดี๋ยวหาเขาหาว่าคอรับชัน
เออ
เออ
ใช้เบิ้งปูเบิ้งดู
ถือป่ะนี่
แทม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 
แมนแล้วโอ้ยบนโอ้ย
เออเธอ
แท มอยากได้เบอร์อะไรนะครับ
เบอร์หนึ่ง
เอ้ยเบอร์หนึ่ง
เฮ้ย
บอแมนเดา
แทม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 เบอร์
ผู้บอกว่าจับอันเนียนเนียนอันเนียนเนียน
เบอร์
เบอร์แปดครับ
อ่า
มา
ของของ
เบอร์แป
ของพี่ไทยอ่
ด
ของ
ของน้อง
า
ไทยเบอร์แปด
ทาย
เอ
ของน้องทาย
อ เออ
เช็ดกันอีกแล้ว พี่
อ่
เช็ดอีกแล้ว
อ้าว
า
ดวงมันเข้ากันกับอาจารย์อยู่แล้ว
อ้าวรับไหมลูก
เอามาถ่ายรูป
ไม่ใช่พี่
อ้าว
อือเห็นว่ามันฐานมึงรู้มันมึงรู้คิวมันอ่ะ
อันวายุมองกล้องเลยลูก
สมควรที่เป็นอันยูพี่
โอเค
ครับเอาโอ้โหกองใจกองใจ
ไม่แล้วปีที่แล้วน้องไทยได้รางวัลใหญ่ด้วยห้าร้อยอ่ะเด็กอังเปา
อันนี้ก็คือกันนี่
แล้ววันก็เป็นของข้า
เสียหน้านี่
สลากมันก็บ่พ่อ
อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปูบอกว่าอันนี้ก็ฟังไอ้บอก
เอาพ่อคือบ่ได้น้ำหมูพ่อบ่ได้จับน้ำหมูบ่
นี่
ลืมบ่
บัวนี่มันต้องเหลือของอาจารย์ก็ของพ่อใหญ่พ่อใหญ่ต้องได้มอบพอแล้วรับเชื่อไม่จริง
อ๋อ ของไทยไหม
ฮะ
ของพ่อได้แล้วบ่
เนี่ยโค้ชแข่งไปม้วนใช้อีกแล้วบาทนึงเป็นต้นดวงมัน
ของพ่อน่ะได้แล้วก็ความหมายก็คือถ้าน้องไทยจับได้ของอันไหน
ได้แล้ว
มาครับอาจารย์
อีกอันนึงก็จะเป็นของพ่อ
มาอาจารย์กับน้องทายเลย
ใช่
เอ
มา
แมน
อ เอ
มาจับพร้อมกันเลยดีกว่
อ
อ่า
แ
า
บอ
อน
แบบนี้จังได้ก็เป็นของน้องไทยเดียว
ใช่เพราะอาจารย์เขาได้ของตัวเองไม่ได้
ใช่
เอ
เออ
อ่า
อ
ไม่ได้จับ
อ่าไม่ได้จับด้วยเนี่ย
ถอดเสื้อแขนยาวออกก่อนค่ะ
เอาง่ายอย่างน้อยๆก็ให้อาจารย์เป็นคนจับ
เออ
เออว่าเดี๋ยวจะได้ของ
เออให้อาจารย์จับดีกว่าเออ
อ่า
เอาลองดูสิ
โอ้แสดงว่าดวงเขา
มา
เอ
กันบ่พี่
อ
แสดงว่าดวงลงท่ามเขาก็อาจารย์อีหลีเจ็ดเจ็ดมันเปิดได้เห็นบ่
เออ
<laughs> พี่ก้อนก็ได้เงินห้าร้อยน้องไทยเออมาจับพร้อมกันเลยดีกว่ามาเพื่อไม่
เอ อ เอา
บ่
เป็น
เอาพี่ลองจับดูว่าพี่
บ่ให้อาจารย์จับกันเลย
เออ
อันนี้อ่ะเดี๋ยวก่อนแดง
เนี่ย
ดำอ่ะแดงดำ
แทมแทมแท
แดง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
มแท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 ม เบอร์ เบอร์สี่ครับ
เออนะแสดงว่าจะให้กับคนของให้
ไปมอบให้
แมน
เอ
ไปมอบไปมอบ
เออ
อมา
ไปมอบ
น้องทายมามอบให้อาจารย์เร็วข้ามเข้ามาข้ามมา
อ่าเข้าไปเข้าไป
โอเค
เออ
ไอ้เดี๋ยวก่อนเบอร์หนึ่งอย่าเพิ่งมอบนะเบอร์หนึ่งนะ
เออต้องน้องทายจับ
เอาลองกล้องนะคะเออโอเค
อ่า เออ
เอาทีนี้เบอร์หนึ่ง
อันคิดว่าตอนล่ออ่อนมันขี่ข้อนะพี่เนาะ
ฮะ
ครับเดี๋ยว
เดี๋ยว เออ
เอาบอล
ไม่อันนี้
ไม่ใช่น้องชายปีนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เออน้องทายเป็นคนจับเออ
จะได้เบอร์อะไรนะ สงสัยจังเลยอ่ะ
ไอ
เออน้องทายจับเลยครับเออ
สงสัยจังเลยน่าจะได้เบอร์อะไรอ่ะ สงสัยจังเลย
เออเบอร์อะไรเอ่ยเบอร์
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
เบอร์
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 เบอร์อะไรอ่ะ
เบอร์หนึ่งครับเป็นของอาจารย์นะ
อ้า โอ้ อาจารย์มอบให้นะ
เดี๋ยวก่อน น้องไทย ปีนี้อาจจะไม่เหมือนปีที่แล้วก็ได้นะ
อยากได้อยากได้พิธีกรอยากได้
ปีนี้อาจปีนี้อาจจะไม่ใช่เงินอาจจะเป็นทอง
เออ
เออ อ่ะมองกล้องนะคะพิธีกรด้วยนะพิธีกรมองกล้องโอ
อ่าน้องทาย
ไหว้สวยๆไหว้สวยๆน้องชายไหว้สวยๆ
เค โอเคค่ะโอเค
อ่าไหว้สวยๆครับไหว้สวยๆคร
เรียบร้อ ย
เออัขอเสียงปรบมือหน่อยครั
บ ครับ
อ้าวเดี๋ยวค่ะทีนี้ขอไมค์แป๊บหนึ่งค่ะ
บ มาถ่ายรูปรวมกันหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อัน ว่ามันเขียนบทไว้ ว่ามันเขียนบทไว้รางวัลใหญ่อยู่สุดท้าย พี่ว่ามันเขียนบทไว้ไหม
อันนี้ถืออันนี้ให้ก่อนแป๊บ
ปีก่อนแล้วมันแล้วมันแล้วมันไงของเขาผมคนจับคนแรงมันจะมาผิด
นี่
เออ
ว่ามันเขียนบทไว้
อ้าว ของเอ่อความตื่นเต้นยังไม่หมดนะคะ
เอาอะไรอีก
อันเมื่อกี้คือจับจับสลากของขวัญก็คือแต่ละคนเตรียมมาแล้วก็มาจับแลกกันนะคะ แต่อันนี้ค่ะ ปีนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มอบโชคให้กับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ให้ทุกคน เสี่ยงโชคด้วยมือของตัวเอง
เอ้
ในนี้นะคะจะมีลูกบอลอยู่นะคะ
ย
สีเขียวหนึ่งลูก สีเขียวแทน ยี่สิบ บาท ใครจับได้สีเขียว